ครับเราจริงจังครับเราจริงจังกับชีวิตครับแต่เราไม่ได้เครียดกับชีวิตนะครับเราไม่ได้แบบว่าโอ้ชีวิตมันถ้ามันไม่ได้อย่างนั้นนะ ฆ่าตัวตายอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นนะ คือแต่เรารู้สึกว่าการใช้เวลาในแต่ละวันของเราเนี่ย เราจะใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเราจะสร้างชีวิตที่มีคุณค่าเราจะสร้างความหมายให้กับชีวิตอย่างเงี้ย เราจะสร้างอนาคตให้กับชีวิตอย่างเงี้ยครับเนี่ยนี่คือซีเรียสแต่ไม่เครียด เวลาที่เราไปทำงานกับ downline นะครับมันเป็นช่วงเวลาของความสนุก มีใครเป็นอย่างนี้บ้างไหม เวลาที่เราไปทำงานกับพอเราวางแผนเสร็จตึ๊ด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 โทรนัดเสร็จปั๊บไปเจอ downline เป็นไงเฮฮาล่าเริงสนุกสนานอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไหม มาถูกทางแล้ว นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า พอวางแผนเสร็จปั๊บโทรศัพท์เอ้าทำไมมาไม่ได้ล่ะ นัดไว้แล้วนะ ทำไมเลื่อนอ่ะ อย่างนี้มาผิดทางแล้ว อย่างนี้ผิดทางแล้ว นะครับ แล้วพอไปเจอหน้า downline เจอหน้า downline เสร็จทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นไม่ได้นะ โอ้ยถ้าทำอย่างนี้นะ มันไม่สำเร็จหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแนวนี้ก็จะผิดทางแล้ว นะครับคือเวลาเขาเรียกว่า เคร่งครัดกับตนเอง แต่สนุกสนานกับผู้คน กับตัวเองนี่คือว่าโอเคนะเดี๋ยวฉันต้องไปตรงนั้นนะเดี๋ยวมีเรื่องต้องไปทำนี้เดี๋ยวต้องไปยื่นใบสมัครนะเดี๋ยวต้องไปซื้อ DC นะไปซื้อของนะแจงยอดนะเดี๋ยวต้องไปนัดสปอนเซอร์นะเดี๋ยวต้องไป นัดเจอผู้นำนะไปทำ group meeting กับผู้นำคือในเวลาของเราเนี่ยเราจัดระเบียบในเวลาของเราเนี่ยเราจัดบริหารให้ได้ประโยชน์สูงสุดแต่เวลาที่เราอยู่กับผู้คนแล้วเนี่ย enjoy มีความสุขใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ผู้คนเขาจะอยู่กับเราเพราะว่าเขาอยู่แล้วมีความสุข ผู้คนจะไม่อยู่กับคนที่อยู่แล้ว โอ้ยอยู่ใกล้แล้วเครียดเว้ยโอ้ยใกล้แล้วแบบเป็นทุกข์มากเลยอะแบบไม่ไหวแล้วอึดอัดอึดอัดแล้วไม่อยากอยู่ใกล้แล้วยิ่งอยู่ใกล้เท่าไหร่ยิ่งกดดันโอ้ไม่อยากอยู่ใกล้แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าอย่างเงี้ยผู้คนจะไม่อยู่ด้วย นะครับ ก็ นะครับประคับประคองความสม่ำเสมอในการทำตามแผน อย่าไปสนใจมันจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางอย่าไปสนใจนะประคับประคองให้เราทำตามแผนให้ได้สม่ำเสมอมากที่สุดนะครับ ทำด้วยความจริงจังแต่ไม่คาดหวัง เวลาทำนะครับ ทำโดยไม่คาดหวังแล้วจะสมหวังโดยไม่คาดคิด นะครับ ขอให้ได้ทำตามแผนถือว่าสำเร็จแล้ว ญี่ปุ่น วางแผนรายเดือนรายสัปดาห์รายวันทำตามแผนถ้าทำตามแผนแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสำเร็จแล้ว เพราะเราทำตามแผนแล้ว นะครับ ผลลัพธ์มันจะตามมาเองนะครับขอให้เชื่อจากใจจริง อย่าหวั่นไหวกับผลลัพธ์รายวัน บางวันก็มีคนสมัครบางวันก็ไม่มีคนสมัครบางวันก็ล้มเหลวบางวันก็สำเร็จบางวันก็ ตื่นเต้นบางวันก็หดหู่บางวันก็เหี่ยวอะไรเงี้ย คืออย่าสนใจกับผลลัพธ์รายวัน นะครับให้มองไปยาวๆเดี๋ยวมันจะแสดงผลในระยะยาว อย่าสนใจกับผลลัพธ์รายวัน นะครับ ให้ทำตามแผน ขอดูนะ ดูภาพนี้ให้ดีนะครับ อันนี้จะจำลองให้ดู30วันนะครับนี่คือผลลัพธ์30วันนะจะจำลองให้ดูนะครับ เริ่มต้นปุ๊บ สมัคร ดีใจ วันต่อมาปุ๊บ ไม่มีคนไม่มีใครทำ ไปคุยแล้วก็ไม่มีใครทำวันต่อมาปุ๊บ วันนี้ได้วันนี้ได้มา2ซุป วันต่อไปปั๊บ ไม่มี วันต่อไปปั๊บมีคนสมัคร ต่อไปมีคนสมัคร ต่อไปไม่มี เห็นไหมครับผิดหวังทั้งวันเลย วันนี้มี วันนี้มี2คนเลยมี3คนเลย มีเยอะเลยวันนี้ วันต่อไปไม่มี
หิว
วันต่อไปไม่มี
หิวมาก
เฮ้ย2วันแล้วเนี่ยไม่มีใครสมัครเลย ไม่มีใครซื้อของด้วย3วันแล้วเนี่ย
โอ้ย
3วันแล้วยังไม่มีใครสมัครไม่มีใครซื้อของเลย
ปวด
ไปหามา นี่เดินทางมา 40-50 กิโลเนี่ยเดินทางมาเป็น100 กิโลเนี่ยไปมา 3-4 ที่แล้วเนี่ยยังไม่มีใครสมัครยังไม่มีใครทำเลยเอาไงดีเอาไงต่อดี
ปวด
วันต่อไป มี วันต่อไปมีเยอะด้วยมี2คน วันต่อไปไม่มี วันต่อไปมี ต่อไปไม่มี วันต่อไปมี ต่อไปมีอีก แล้วก็ไม่มี แล้วก็มีอีก แล้วก็มีอีก แล้วก็ไม่มีใครสมัครเลย แล้วก็มี วันนี้มี วันนี้มี วันนี้ไม่มี วันนี้มี วันนี้มีอีกมีคนสมัครเพิ่มอีก ต่อไปไม่มี วันต่อไปมี วันสุดท้ายผ่านไปครบสิ้นเดือนมี พวกเราเห็นอะไรไหม
อืม
ในแต่ละวันมันก็มีไม่มีมีไม่มีบางวันก็ไม่มีไม่มีไม่มี แล้ววันต่อไปก็มีเห็นไหม ถ้าเกิดคนที่ทำ ธุรกิจเนี้ยไม่เป็น เขาจะมอง ว่าแต่ละวัน มันเป็นยังไง หุย ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลยวะเนี่ย ยังไม่มีใครตอบรับเลยวะ โอ้ยวันนี้มัน จะไปต่อยังไงวะเนี่ยสิ้นเดือนมันจะทันเหรอ เชื่อไหมคนธรรมดาจบตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แล้วก็มาโผล่ทีตอนสิ้นเดือนเลย คือเขาเรียกว่าท้อแต่ตรงนี้ละ วันต่อไปไม่ทำต่อละ ท้อ แล้วยาวมาเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทันเหรอนี่ผ่านไปตั้งหลายวันแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคนที่ทำเครือข่ายเป็นนะคนที่ทำธุรกิจนี้เป็นนะเขาจะไม่สนใจผลลัพธ์รายวัน แต่เขาจะเดินตามแผน แผนคือนัดใครไปไหนทำอะไรนัดใครไปไหนทำอะไรเดินตามแผนมันก็จะเกิดมีไม่มีมีไม่มีมีไม่มีแต่ระยะยาวเป็นไง ระยะยาวมันก็คือโตไง ระยะยาวมันก็คือโตเห็นไหมครับ ก็เหมือนกับที่พวกเราทำอ่ะ ไม่เกี่ยวเลยนะว่า แต่ละคนจะไปเร็วหรือช้ากว่าใครนะ บางคนอาจจะไปช้ากว่าคนนี้คนนี้อาจจะไปเร็วกว่าอีกคนนึงไม่สำคัญเลยนะ เพราะว่าความเร็วของแต่ละคน ผู้คนของคนแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน คนในแวดวงของเราอ่ะกับคนในแวดวงของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรายังทำอยู่เป็นไงครับ ไปต่อได้ไหม
ได้
ไปต่อได้ถ้าเรายังเดินอยู่ถ้าเรายังเดินอยู่นะมันก็จะไปต่อมันก็จะไปต่อมันก็จะไปต่อ เพียงแต่แวดวงของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันความเร็วช้าแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าไปสนใจว่าเขาทำไมวิ่งเร็วกว่าเรา อย่าไปสนใจ นะครับให้สนใจลูกของตัวเองเนี่ยมันมีลูกของเราให้สนใจลูกของเรา แต่ละคน ทำบุญกฐินมาไม่เท่ากัน บางคนก็แจกซองมากบางคนก็แจกซองน้อย มีคนร่วมทำบุญมาไม่เท่ากัน อย่าไปกังวล คนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ มันเกิดจากทำบุญร่วมกันมานะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นทำไมมี downline ดีจังเอ้ยทำไมคนนี้มี downline เก่งจังไม่ต้องไปคิด แต่ละคนเขามีบุญกรรมร่วมกันมา เราก็มีบุญกรรมร่วมกับใครสักคนหนึ่งเหมือนกัน นะครับแล้วเราก็เดินไปตามลู่ของเรานี่แหละ มันก็จะมีคนของเราเข้ามาเอง นะครับ <coughs> ครับต่อมานะครับ <coughs> ลังเลเมื่อไหร่ ขาดความเชื่อเมื่อไหร่ให้รีบโทรหา upline แล้วรีบเข้าไปหาทันที อย่าปล่อยให้ตัวเองลังเลนานๆอย่าปล่อยให้ตัวเอง มีความสงสัยอ่ะอย่าปล่อยให้ตัวเองมีความสงสัยนานๆนะครับความสงสัยความลังเลจะทำให้ความเชื่อลดลง เวลาที่ความเชื่อลดลงพลังในการ ทำงานพลังในการที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จน้อยลง อย่าปล่อยให้ความเชื่อลดลงอย่าปล่อยให้ความสงสัย นานๆอย่าปล่อยให้ความลังเลมันอยู่นานๆนะครับ แล้วในระหว่างวันนะครับในระหว่างแต่ละสัปดาห์อะไรเงี้ยพยายามอ่านหนังสือ ลองจัดเวลาซิสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ทั้งวันอ่ะเอาสักชั่วโมงหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับบางคนบอกชั่วโมงนึงนานไปเอาสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับลองอ่านหนังสือ อย่างที่อยู่ในตาราง center ครับลองอ่านให้หมด นะครับ ลองอ่านดูนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจอะไรมากขึ้นพอเราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ เราจะมีหลักคิด พอเรามีหลักคิดปั๊บเนี่ยเราจะไม่ค่อยหวั่นไหว แต่ถ้าเกิดเราไม่อ่านหนังสือนะ เราไม่มีหลักคิดนะเราไม่มีอะไรให้ยึดนะ พอเราเจอเหตุการณ์นี้เราก็จะคิดไปตามเหตุการณ์นั้นพอเราเจอเหตุการณ์อีกแบบนึงก็จะคิดไปตามอีกแบบนึง คือเราไม่มีหลักคิด เราไม่มีหลักยึด เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับอ่านหนังสือฟังซีดีเติมความรู้นะครับ โดยเฉพาะนะครับก็คือทำเครือข่ายเราได้อะไร คุ้มค่าอย่างไร ธรรมชาติที่เราต้องเจอในการทำธุรกิจเครือข่ายเราจะต้องเจออะไร นะครับพยายามเข้างานกลุ่มงานบริษัทเพิ่มความเชื่อมั่นเพิ่มการมองเห็นระยะไกล อย่างที่บอกครับงานเราไม่ได้ปลูกถั่วงอกงานเราปลูกต้นยาง5 ปีเห็นผล นะเราไม่ได้ทำงานที่แบบว่าทำวันนี้แล้วได้ผลพรุ่งนี้ทำ3 วันแล้วเก็บมากินได้เลยไม่ใช่แบบนั้น นะครับเราไม่ได้ปลูกถั่วงอกเรากำลังปลูกต้นยางอยู่ นะครับเวลาต้นยางมันโตแล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดไป นะครับ ทุกคนมีจังหวะเวลาไม่เท่ากัน บางคนนะคุยปั๊บสมัครปุ๊บเลย บางคนคุยวันนี้ก็ไปสมัครเดือนหน้าบางคนคุยวันนี้ไปสมัครปีหน้านู่นเลย นะครับอย่าคิดมาก อย่าไปคิดมากนะครับให้รักษาความเป็นเพื่อนไว้รักษาความสบายใจที่ได้เจอกันเจอกันแล้วมีความสุขเจอกันแล้วไม่อึดอัดเจอกันแล้วสบายใจให้รักษาสิ่งนี้ไว้ วันหนึ่งเดี๋ยวเขาเปิดใจเขาก็สมัครเอง นะครับทำหลายๆเคสจะได้ไม่ต้องรอ นะหลายๆคนก็พอเปิดมารอคนนี้ก่อนเดี๋ยวรอคนนี้สมัครก่อน เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวคนนี้สมัครแล้วเดี๋ยวก็ไปหาคนนี้อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเรารอไปรอมารอไปรอมานะสุดท้ายแล้วเราจะท้อ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมไม่ไปหน้ามาหลังเลยเราจะท้อ